เฮ้ยมึงอย่าฉีดโซ่แบบนี้ดิมันเปลือง อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะให้ดู การบำรุงรักษานะครับเนี่ยโซ่นะครับรถที่ขับเคลื่อนด้วยโซ่เนี่ยนะครับว่าเราจะ ใช้สเปรย์ในการฉีดโซ่เนี่ยแบบไหนให้คุ้มค่าที่สุดแล้วก็หล่อเลี้ยงในจุดต่างๆได้ครบที่สุดนะครับ หลายคนเนี่ยใช้น้ำมันเครื่องนะครับ ในการ หล่อเลี้ยงนะครับโซ่ก็ไม่ได้ผิดนะครับเนี่ยผมก็ยังมีเลยนะครับ น้ำมันคงน้ำมันเครื่องเก่านะครับผมก็หยอดอย่างคันนี้ผมก็หยอดน้ำมันเครื่องนะ อ่าข้างบนนี้ยังใส่ไว้ด้วยเนี่ยอันนี้ใส่น้ำมันเครื่องไว้นะครับระหว่างเดินทาง ผมก็จะเปิดสวิตช์อ่าตัวนี้ ตัว ตัวปลั๊กตัวนี้นะฮะเขาเรียกว่าอะไร วาล์วตัวนี้เพื่อให้น้ำมันเครื่องเนี่ยลงไปหยอดโซ่นะครับ เวลาขี่ไปมันก็จะไปหยอดโซ่ด้านหลังนะครับซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากอยู่ละมันจะกระเด็นมันจะกระดอนอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ มีทั้ง น้ำมันเครื่องแล้วก็บางทีก็เป็น น้ำมันเกียร์บ้างนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ผมใส่หมดนะฮะ เบอร์ร้อยสี่สิบเบอร์เก้าสิบนะผมใส่หมดนะฮะ แล้วแต่ว่าจะสะดวกอันไหนแต่ว่าสำหรับคันนี้เนี่ย มันยังใหม่อยู่แล้วก็ไม่ได้ลุยอะไรเท่าไหร่นะครับก็เลยว่า จะจะจะฉีดหน่อยนะครับโดยใช้สเปรย์ฉีดโซ่นะครับอันนี้ เพิ่งไปซื้อมาที่ ดี ไอ วาย นะครับจากที่ผมเคยขี่เป็นทรงทัวริงมาให้รถ สะอาดแบบว่าเป็นคนที่ติดสะอาดเป็นคนที่ ทนุถนอมมาตลอดนะครับล้างโซ่ฉีดโซ่อะไรอย่างเงี้ย ก็คันนี้ก็ใช้สเปรย์นะครับเมื่อก่อนนะอันนี้พูดถึงเมื่อก่อนละตอนนี้มันเป็นทัวริงนะตอนนี้มันเป็น เอนดูโรไปละนะครับแต่ตอนเนี้ย อ่ะ คันนี้มันยังใหม่อยู่นะมันเพิ่งออกมา เนี่ยไม่นานนี่แหละ <laughs> นะกำลังจะได้ฉีดโซ่ครั้งแรกเนี่ยผมก็เลยซื้อมานะครับนี่เป็นเขียนว่า Chain Lube นะครับอ่าตัวนี้มีราคาอยู่หกสิบสามบาทนะครับซื้อได้ที่ ดี ไอ วาย เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเปรียบเทียบตัวไหนกันบ้างนะครับที่ ดี ไอ วาย มีอยู่หลายตัวนะก็ลองเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะฮะเดี๋ยวพาไปดูที่ ดี ไอ วาย ด้วย อ่ะตอนนี้เรามา ฉีดให้ดูก่อนครับว่าฉีดแบบไหนมันจะประหยัดแล้วมันมีวิธีการยังไงฮะไปดูฮะ อ่ะมาดูขั้นตอนการจะฉีดแบบไหนนะครับบางคนนะครับกด ฉีดอย่างนี้ฮะ ปื๊ดคือกดค้างเลยนะกดค้างปื๊ดแล้วก็หมุนล้อไปฟืดแล้วก็กดค้างเลยปื๊ดอย่างนี้นะฮะ อันนี้เนี่ย มันจะเป็นการสิ้นเปลืองนะครับเพราะว่าจากที่ผมได้ศึกษามาแล้วก็ทดลองใช้เนี่ยแล้วก็ทำความเข้าใจจากสื่อในโซเชียลต่างๆนะครับว่าเออฉีดแบบไหนดีที่สุดเอาเป็นว่า ผมจะมาแนะนำวิธีฉีดแล้วกันนะครับก็คือเราตั้งหัวไปเลยฮะ ฉีดแบบนี้ฮะดูนะฮะจ่อๆเข้าไปที่ตัว roller เลยฮะ ดูนะฮะฉีด นี่ปิดเดียว ปิดเดียว แรงกันนะนะฮะ ดูเอานะฮะว่า ตอนที่เราฉีดเห็นไหม ตอนที่ผมฉีดอ่ะผมจะฉีดให้ให้ดูอีกรอบนึงนะหนึ่งสองสามดูนะ อันนี้ คุณเห็นที่มันเป็นฟองไหม ที่มันเป็นฟอง มันจะถูกดันนะครับด้วยก๊าซที่อัดมาอยู่ในนี้ฮะ มันจะระเบิดเข้าไปที่ตามข้อโซ่ roller เนี่ยฮะ ที่รอยต่อระหว่างข้อโซ่เนี่ยครับที่ roller เนี่ย จะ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 มีรอยอยู่ฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราฉีดแบบเนี้ย เห็นไหม ฟองพวกเนี้ยมันจะระเบิดเข้าไปข้างๆ roller นะฮะ ทำให้เข้าไปถึงหล่อเลี้ยงข้อโซ่ด้วยนะครับไม่ได้ไม่ได้หล่อเลี้ยงแค่ roller นะครับเห็นไหมคุณเห็นฟองไหมนี่คือความแตกต่างนะครับระหว่าง ระหว่างการใช้น้ำมันเครื่องธรรมดาทั่วไปกับ กับใช้สเปรย์ฉีดโซ่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณฉีดแบบนี้ มันก็จะประหยัดนะฮะแล้วก็ ตอนนี้มันยังแรงอยู่นะฮะกดเบามือหน่อย เอาให้ทั่วเอาให้ครบรอบนะฮะ อ่าประมาณนี้ผมฉีดมันก็ไม่มีอะไรมากมายฮะคือเรารู้ว่ามันฉีดแบบนี้ดีกว่านะฮะถ้าเราฉีดพ่นไปแบบปื๊ดเดียวเนี่ย มันก็จะเป็นการสิ้นเปลืองอ่าว่าง่ายๆเพราะมันเป็นของที่ใช้แล้วก็ สิ้นเปลืองเนาะ เราจะรู้ได้ไงว่ามันครบรอบเพราะเดี๋ยวมันก็ครบรอบมามันก็จะจะเลื่อมเลื่อมมันๆของมันนะฮะ อ่าครบแล้วฮะเรียบร้อยครบละ อ่าตอนนี้ผมฉีดโซ่หล่อลื่นเรียบร้อยแล้วนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีจระบีขาวอีกทีนึงนะครับประมาณเก้าสิบบาทจระบีขาวผมหมดไปละ อ่าถ้าท่านมีตังค์มีงบประมาณท่านก็ ฉีดเคลือบไว้ถามว่าเคลือบไว้ทำไมนะครับก็มันก็จะมา มาเคลือบ สารหล่อลื่นตรงเนี้ยอันนี้เป็นสารหล่อลื่นนะจระบีขาวก็คือจระบีขาวนะตัวเนี้ยฉีดไปก่อนแล้วเอาจระบีขาวเคลือบอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้ตัวเนี้ยเวลาเราขี่ไปมันกระเด็นครับ พอมันกระเด็นเนี่ยมันก็จะทำให้รถของท่านนะแม็กของท่านหรือว่า ล้อของท่านเนี่ย เนี่ยเป็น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 แบบเนี้ยเป็นแบบ โดนเปื้อนนะฮะมันเปื้อนนะครับมันจะเปื้อน ไม่ป้องกันการกระเด็นเนาะถ้าท่านฉีดจระบีขาวเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้จระบีมาเคลือบที่โซ่นะครับแล้วก็ ทำให้อายุการใช้งานมันเพิ่มขึ้นเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนั้นแต่มันก็เสียสองต่อเสีย เสียน้ำยาหล่อลื่นโซ่หนึ่งอันแล้วก็เสีย จระบีขาวอีกหนึ่งอันนะครับเพราะฉะนั้น อยู่ที่งบประมาณของท่านเองแล้วกันครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับสะดวกแบบไหนแต่ถ้าผมจะลองทดสอบให้ดูว่าถ้าเรา ใส่เป็น น้ำมัน น้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับดูว่า มันจะเป็นฟองอะไรแบบไหนไหมนะครับมันจะไม่เป็นฟองแน่นอนแล้วฮะอย่างผมใส่น้ำมันเครื่องหยอดโซ่นะ ผมใส่แค่นี้พอ อันนี้ผมหยอดโซ่ไปอย่างเงี้ย คุณดูนะ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะมันก็มันก็ไม่ได้มีตัวระเบิดอะไรเข้าไปด้านข้างนะฮะ เราก็หล่อมันเข้าไปแค่นั้นนะเห็นไหมหล่อเข้าไป อันนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะก็คือใส่ไป คันนี้มันสามารถเปิดใส่จากข้างบนได้อยู่แล้วฮะมันไม่ได้ ไม่ได้ต้องมาใส่ด้านนี้นะฮะผมขี่ไปผมก็ค่อยเปิดเป็น เป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับ สะดวกแบบไหนใช้แบบนั้นนะครับแล้วก็แนะนำการฉีดไปแล้วนะครับฉีดทีละข้อฉีดตรงกลางทีละข้อนะครับถ้าท่านฉีดกดปื๊ดทีเดียวมันก็เปลืองนะครับแล้วมันก็จะไปกระเด็นใส่ที่อื่นบางคนเนี่ย หันหน้าเข้าแบบนี้ด้วยซ้ำนะครับเนี่ย บางคนหันหน้าเข้าอย่างเงี้ย มันก็กระเด็นออกไปด้านข้างเลยนะฮะ เนี่ยกระเด็นออกไปด้านข้างนะครับแล้วมันก็ ไม่เต็มข้อนะครับเพราะฉะนั้นฉีดเข้าโดนหน้าอย่างนี้เลยดีกว่านะครับ โอเคฮะ สำหรับท่านใดที่มีเทคนิค ที่เจ๋งๆกว่านี้ก็ มาแบ่งปันกันนะฮะว่าฉีดแบบไหนหรือใช้อะไรที่มันถูกกว่านี้อีกมีเปล่านะฮะถ้าถูกกว่านี้ก็ พิมพ์เข้ามาฮะว่าใช้อะไรบ้างนะฮะ เราจะมาหาสเปรย์ฉีดโซ่กันนะครับที่ ดี ไอ วาย นะครับมาดูว่าใช้แบบไหนและราคาเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันเลยฮะ สเปรย์ ฉีดโซ่มีไหนเอ่ย อันนี้เลย อ่าอันนี้มันเขียนว่า Heavy Chain Lube อ่าอันนี้ฉีดโซ่นะครับ ราคาหกสิบเก้าบาท ผมจะเอานี้แล้วกันเพราะว่า มันเป็นสเปรย์ฉีดโซ่ แต่ผมก็อยากได้กระป๋องใหญ่กว่านี้นะฮะปกติมันมีกระป๋องใหญ่กว่านี้นะ ลองหาดูก่อน อันนี้น้ำมันอะไรวะ นี่เลย อ่า หล่อลื่น อ่าอันนี้ อันนี้เมื่อเทียบขนาดกันนะครับอันนี้ราคา แปดสิบสามบาทอันนี้ราคาแปดสิบสามบาทนะ เป็นเชนลูปเหมือนกันนะครับ แปดสิบสามบาทอ่าที่ ดี ไอ วาย เหมือนกันเนาะเนี่ย อ่าอันนี้ อยู่ที่ สามร้อย มิลลิลิตร นะครับส่วนตัวนี้ ไหนอะ ไม่บอกไว้ อ๋ออันนี้อันนี้สองร้อย มิลลิลิตร กับสามร้อย มิลลิลิตร นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ผมจะ ทำการหารให้ดูว่ามันตก มิลลิลิตร ละกี่บาทนะฮะ หลังจากที่ผมหารคำนวณดูแล้วนะครับ ขวดใหญ่เนี่ยแปดสิบสามบาทสามร้อยมิลลิลิตรเนี่ยเมื่อหารออกมาเป็นต่อหนึ่งมิลลิลิตรเนี่ยตกอยู่ที่ ศูนย์จุด สองเจ็ด นะครับแต่อันเนี้ยตกอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสี่ห้า ตัวนี้จะแพงนะครับแพงกว่าไปนิดหน่อยนะครับ ผมเน้นตัวนี้ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นของใช้สิ้นเปลืองเนาะมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่แล้วฮะเพราะว่ามันก็ใช้แล้วก็ทิ้งไปแล้วก็ซื้อมา เมื่อไหร่ใส่ก็ได้นะครับหรือจะซื้อแผงของที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับของที่แพงกว่านี้ดีกว่านี้นะครับก็ได้นะครับแล้วแต่ งบประมาณของท่านเลยแล้วกัน สรุปว่าหกสิบเก้าบาทนะครับ ไม่แผ่วแปดสิบสามสักกรัม นะครับ หกสิบเก้าบาท <laughs> พอดีมันติดที่เชลฟ์มันติดอยู่แปดสิบสาม ครับ